NIDTY นิยายเสียง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บทที่ 2 คนในกรอบรูป นับตั้งแต่วันแรกที่ตื่นขึ้นมาในบ้านของคุณยายจิรา กระทั่งถึงวันนี้ก็ผ่านไปนานนับเดือนแล้ว พริมาได้รับการเอื้อเฟื้อเป็นอย่างมากจนคาดคิดไม่ถึง เด็กสาวตั้งใจไว้ว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง หล่อนจะตั้งใจเรียนและตั้งใจทำงาน ส่วนค่าเล่าเรียนที่คุณทับทิมหยิบยื่นให้นั้น หล่อนจะใช้คืนหลังจากเรียนจบ แม้คุณทับทิมได้ออกปากว่าไม่ต้องการเงินคืน ขอเพียงพริมาดูแลคุณยายจิราให้ดีที่สุดก็ตาม ย่าไม่ต้องห่วงแพงแล้วนะจ๊ะ แพงมีบ้านให้อยู่แล้ว เจ้าของบ้านใจดีมาก แพงได้เรียนหนังสือด้วย อ้อ แพงขอบคุณนะพิมพ์กับนุชที่ช่วยให้แพงมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ไปแล้ว ถ้าไม่มีพวกเขาสองคน แพงก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไง แพงจะไม่ลืมบุญคุณของทุกคนเลยจ้ะ พริมาพูดกับรูปถ่ายของย่าที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หล่อนมองรอยยิ้มของหญิงชราแล้วยิ้มตามด้วยอารมณ์สุขปนเศร้า วันนั้นย่าพาพริมาไปทำบุญที่วัด นึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ หล่อนจึงฉวยโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายรูปย่าเสียยกใหญ่ ไม่วายที่ย่าจะบอกให้หล่อนหยุดถ่ายโดยที่ย่าเองก็หัวเราะขำหล่อนไปด้วย ถ่ายทำไมนักหนา ไปถ่ายดอกไม้ถ่ายผีเสื้อเก็บไว้ในโทรศัพท์ดีกว่ามาถ่ายรูปคนแก่ ย่าของแพงสวยมาก สวยกว่าดอกไม้ สวยกว่าผีเสื้อ แพงจะเก็บรูปของย่าไว้ในโทรศัพท์มือถือ พริมาไม่ได้คิดไปเอง แต่หล่อนเพ่งมองหลายรอบแล้ว รูปถ่ายชุดนี้ของย่าช่างสวยและสดใสเหลือเกิน วันนั้นหล่อนกับย่ามีความสุข ย่าอารมณ์ดี ย่ายิ้มสวนตลอดเวลา ไม่ว่าหล่อนทำอะไรก็ถูกใจย่าไปเสียหมด หากใครจะรู้ว่าความสุขครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่พริมาได้รับจากย่า เพราะเพียงวันต่อมาในเวลาบ่าย 2 โมงเศษ หล่อนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จู่ๆก็เห็นย่าล้มลงไปนอนบนพื้นแล้ว หล่อนตกใจกลัว แต่ยังตั้งสติเรียกรถจากโรงพยาบาลมารับย่าในเวลารวดเร็วได้ แม้หมอและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจะพยายามมากเพียงใด พวกเขาก็ยื้อชีวิตของย่าไว้ไม่ได้ สุดท้ายย่าก็จากไปด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ตามคำวินิจฉัยของหมอ พริมาหลับตาลงเมื่อนึกถึงคำพูดของคนคนหนึ่ง คำพูดนั้นยังดังก้องอยู่ในหัว หลังจากที่หล่อนโทรไปบอกข่าวร้ายให้เขารู้ เธอดูแลแม่ของฉันประสาอะไร แม่ถึงเป็นลมจนตายได้ ย่ามีโรคประจำตัวค่ะพ่อ แต่ย่าก็ดูแลตัวเองดี ย่าพบหมอเป็นประจำ ส่วนยาก็กินตามหมอสั่งไม่ขาด แต่แพงก็ไม่รู้ว่าทำไมย่าถึงจากไป เธอรู้ว่าแม่ของฉันป่วย เธอก็ควรดูแลให้ดีกว่านี้ ฉันรู้มาว่าแม่นอนไม่ได้สติตั้งนานกว่าเธอจะไปเจอ พอพูดจบ พ่อก็ตัดสายไปดื้อๆ พ่อไม่รอฟังคำอธิบายจากพริมา หัวใจของเด็กสาวอ่อนเพลียไปหมด ในเวลานั้นหล่อนอยากบอกพ่อว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย หล่อนเข้าใจดีว่าพ่อเสียใจ หากตัวหล่อนเองก็เสียใจและรู้สึกช็อกไม่น้อยกว่ากัน อย่าคิดมากนะแพง พ่อของเธอไม่ได้อยู่กับย่า เขาไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาคงพูดเพราะเสียใจ ฉันคิดว่าเขาอาจรู้สึกผิดที่ไม่ได้ดูแลแม่ของตัวเองด้วยซ้ำ เขาก็เลยเกรี้ยวกราดเอากับเธอ มันเป็นกลไกป้องกันตัวเองจากความรู้สึกผิดอย่างนั้นหรือ แต่ทำไมพ่อต้องมาลงกับหล่อนด้วยเล่า หล่อนก็เป็นลูกของพ่อคนหนึ่งนะ ถ้าพ่อยังไม่ลืมความจริงข้อนี้ ตัวเธอเองก็เหมือนกัน อย่ารู้สึกผิดเชียวนะ ทุกคนแถวนี้รู้ว่าเธอดูแลย่าดีแค่ไหน ถ้าชุมชนของเรามีการประกวดหลานยอดกตัญญู ฉันจะส่งเธอเข้าประกวด รับรองว่ากวาดรางวัลมาได้ทุกปี พริมาปาดน้ำตาออกจากแก้ม คำปลอบโยนของนุชรีผู้เป็นเพื่อนสนิททำให้หล่อนรู้สึกดีขึ้น หากลึกๆแล้วหล่อนก็ตัดความรู้สึกผิดออกจากใจไม่ได้ ยังคงนึกโทษตัวเองทุกเวลา เพราะตอนเกิดเหตุนั้นหล่อนออกไปตากผ้าอยู่หลังบ้าน แล้วแมวของเพื่อนบ้านก็ลอดรั้วเข้ามา หล่อนเล่นกับมันเพลิน นานนับ10 นาทีกว่าจะปล่อยให้มันกลับไป จากนั้นหล่อนก็กลับเข้าไปในบ้าน แล้วจึงเห็นย่านอนหมดสติอยู่บนพื้นกลางบ้านแล้ว ถ้าตอนนั้นเราอยู่ในบ้านกับย่า ถ้าตอนนั้นเราไม่มัวแต่เล่นกับแมว ถ้าวันนั้นเราซักผ้าตอนเช้าตามปกติ แทนที่จะเป็นตอนบ่าย ความคิดเหล่านี้ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ หากพริมาต้องยอมรับความจริงว่าหล่อนไม่มีทางหมุนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีก เด็กสาวจมอยู่กับความหม่นหมองที่เกาะติดหัวใจ นับตั้งแต่วันที่ย่าจากไป ไม่มีวันไหนเลยที่หล่อนจะไม่ทนทุกข์อยู่กับความคิดถึงและความโหยหา มีเพียงความหวังว่าวันเวลาจะช่วยให้ความทรมานนี้คลายลง เสียงเคาะประตูห้องพักดังขึ้นในจังหวะที่คุ้นเคย พริมาลุกขึ้นจากเก้าอี้ตรงโต๊ะไม้มุมห้อง แล้วไปเปิดประตูห้องพัก คุณยายจะออกไปซื้อต้นไม้ เดี๋ยวแพงไปกับคุณยายนะ พิมพ์ใจกวาดสายตาพินิจคนในชุดนักศึกษาที่ยืนตรงหน้า ดวงตาของเจ้าตัวแดงช้ำ แต่เธอไม่ได้ทักถาม เพราะรู้ดีว่าเมื่อไหร่ที่เด็กสาวหลบเข้ามาอยู่ในห้องตามลำพัง ก็มักหนีไม่พ้นแอบมาร้องไห้ ได้ค่ะ แพงขอเปลี่ยนเสื้อผ้าสัก5 นาทีนะคะ แล้วจะรีบไปค่ะ เสียงขึ้นจมูกเหมือนคนเป็นหวัด ซึ่งทำให้พริมารู้ตัวว่าสภาพของตนเป็นอย่างไร หากพิมพ์ใจก็ไม่ได้ทำให้หล่อนอึดอัดใจ นอกจากบอกเสียงเรียบ ล้างหน้าล้างตาให้เรียบร้อยก่อนออกไปด้วย ร้านขายต้นไม้อยู่ถัดออกไป3 ซอย ในทีแรกคุณยายจีราจะขับรถไปกับพริมากัน2 คน แต่ทนคำคัดค้านของพิมพ์ใจไม่ได้ ในที่สุดนางจึงยอมให้คนขับรถขับไปให้ หากก่อนที่พริมาจะเข้าไปนั่งในรถคู่กับคนขับ โดยที่คุณยายนั่งเป็นสง่าอยู่ทางตอนหลังเรียบร้อยแล้ว พิมพ์ใจก็บอกเด็กสาวด้วยระดับเสียงที่ได้ยินกันเพียง2 คน ถ้าคุณทับทิมรู้ว่าคุณยายซิ่งรถออกไปกับแพง2 คน รับรองว่าเรานั่นแหละจะโดนดุ พาริมายิ้มแหย่ ก่อนหล่อนจะรีบผลุบเข้าไปนั่งในรถทันที สำนึกในวินาทีนี้ว่าหน้าที่ดูแลคุณยายจิราไม่ง่ายอย่างที่คิด ยายพิมพ์ขู่อะไรเธอมาล่ะ หน้าจ๋อยเชียว เสียงจากด้านหลังดังขึ้น พริมาห่อตัวด้วยความกริ่งเกรง เปล่าค่ะคุณยาย ฉันบอกไว้ก่อนนะ ถ้าเธอจะอยู่กับฉัน อย่าทำตัวน่าเบื่อเหมือนยายพิมพ์เด็ดขาด เอาละสิ เมื่อโดนดักทั้งสองทาง ทั้งคุณยายจีรา ทั้งพิมพ์ใจที่ส่งสารแทนคุณทับทิม แล้วพริมาจะต้องทำอย่างไร ไม่กี่นาทีจากนั้น รถยนต์คันงามก็เล่นลัดเลาะมาตามซอยที่เชื่อมถึงกัน กระทั่งมาถึงร้านขายต้นไม้ที่มีหน้าร้านติดถนนใหญ่ คุณยายจิราเปิดประตูรถก้าวลงไปอย่างกระฉับกระเฉง พริมาจึงต้องรีบเปิดประตูรถ แล้วเร่งฝีเท้าตามไปให้ทัน เชื่อแล้วว่าคุณยายยังไม่แก่ และไม่จำเป็นต้องมีคนคอยประคบประหงม ก็ดูตอนนี้สิ กลับเป็นเด็กสาวเองที่ต้องวิ่งตามนางจนออกอาการหอบ เจ้าของร้านขายต้นไม้ทักทายหญิงชราด้วยท่าทางคุ้นเคย อีกฝ่ายก็มีสีหน้ายิ้มแย้มทันตา พริมาฟังการพูดคุยของทั้งสองคนก็จับใจความได้ว่า คุณยายได้โทรมาสั่งต้นไม้ไว้ล่วงหน้าแล้ว การมาคราวนี้ก็เพียงขนต้นไม้กลับไปบ้าน เด็กสาวยังรู้อีกว่าร้านขายต้นไม้มีบริการส่งต้นไม้ถึงบ้านของลูกค้า หากลูกค้ารายนี้ปฏิเสธบริการนี้จากทางร้าน ด้วยเหตุผลว่านางกำลังหาเรื่องออกจากบ้านพอดี จึงเลือกที่จะมาขนต้นไม้ด้วยตัวเอง ฉันมีคนดูแลมาด้วย คนนี้แหละ ทับทิมหามาให้ฉัน คุณยายชี้ไปทางพริมา สีหน้าสีตาภูมิใจไม่น้อย คล้ายเด็กน้อยกำลังอวดของเล่นก็ไม่ปาน คุณทับทิมน่ารักเสมอค่ะ คุณยายไม่ต้องน้อยใจเธอนะคะ เธอเป็นห่วงคุณยายอย่างกับอะไรดี วันก่อนก็แวะมาซื้อกุหลาบใส่ท้ายรถไปให้คุณยาย เธอบอกว่าคุณยายชอบ ส่วนคนดูแลก็หน้าตาดีเชียวค่ะ เมื่อกี้หนูจะถามคุณยายเหมือนกันว่าวันนี้พาหลานสาวมาด้วยหรือ เธอคิดว่าเขาเป็นหลานสาวของฉันหรือ แหม ก็หน้าตาน่ารัก แถมท่าทางดูดีขนาดนี้ ใครจะคิดว่าเป็นคนดูแลคุณยายล่ะคะ อย่างนั้นหรือ เขาชื่อแพง กำลังเรียนมหาวิทยาลัย เขาเรียนหนังสือเก่งด้วยนะ นั่นสิคะ หนูก็ว่าน้องคนนี้ต้องไม่ธรรมดา อย่างนี้คุณยายก็ไม่เหงา คงมีเรื่องให้คุณยายได้สนุกกันทุกวัน แต่บางคนเขาไม่อยากมาหาฉัน คุณยายจิราเปรยเสียงเบา ซึ่งพริมาไม่ต้องสงสัยนานว่าหญิงชราพูดถึงใคร เพราะคู่สนทนาของนางเฉลยให้รู้โดยไม่รอช้า ลูกชายก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ หนูเตรียมทำใจกับลูกชายของหนูเหมือนกัน พอเขาโตก็จะห่างจากเรา จะว่าไปหนูก็ไม่เห็นคุณนิกมาหลายปีแล้วนะคะ ป่านนี้คงโตเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว อืม เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขาทำงานเก่ง แถมยังหล่อด้วยนะ หล่อกว่าที่เธอเคยเห็นอีก สีหน้าของคุณยายภาคภูมิใจจนปิดไม่มิด หากพริบตาเดียว ดวงตาของนางก็หม่นลง แล้วบอกปัดเสียงเรียบ แต่ช่างเขาเถอะ เขาไม่อยากมาหาฉันก็ไม่ต้องมา ฉันมีทับทิมกับคนในบ้านก็เยอะพอแล้ว การสนทนาของทั้งสองคนจบลงแค่นั้น เพราะลูกค้ารายใหม่เข้ามาในร้าน ซึ่งคุณยายก็บอกให้เจ้าของร้านไปต้อนรับ ส่วนตัวนางเองก็กะเกณฑ์คนขับรถให้ขนต้นไม้นำไปวางท้ายรถ โดยพริมารีบตามไปช่วยขนด้วย ทั้งที่หล่อนยังติดใจเรื่องที่ได้ยินคุณยายคุยกับเจ้าของร้านขายต้นไม้อยู่เลย คุณยายมีลูกชายด้วยเหรอ คุณนิก เขาเป็นลูกอีกคนของคุณยายเหรอ เขาเป็นพี่ชายหรือน้องชายคุณทับทิมกันนะ ช่วงบ่ายของวันถัดมา พอถึงเวลาเลิกเรียน พาริมาก็รีบกลับบ้าน หล่อนกำลังนึกถึงต้นไม้ที่ขนไปวางไว้ริมสวนผัก ไม่รู้ว่าใครจะนำมันไปปลูก ถ้าหากคุณยายลงมือทำเอง หล่อนก็ต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่วยทำด้วย เมื่อกลับมาถึง พาริมาก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและตรงไปยังหลังบ้าน แต่กลับพบว่าที่ตรงนั้นว่างเปล่า ต้นไม้ในถุงเพาะสีดำนับสิบต้นที่ขนมาเมื่อวานนั้นหายไปแล้ว เด็กสาวเดินกลับเข้ามาในบ้านด้วยหวังจะถามใครสักคน ซึ่งเป็นจังหวะที่พิมพ์ใจเดินออกมาจากห้องครัวพอดี น้าพิมพ์เห็นต้นไม้ที่วางใกล้สวนผักหลังบ้านไหมคะ เมื่อวานหนูช่วยลุงนวยขนไปวางไว้ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว หนูมองไปรอบๆก็ไม่เห็นต้นไม้ปลูกใหม่สักต้น ต้นไม้มงคลที่คุณยายซื้อมาใช่ไหม ใครเขาปลูกกลางแจ้งกันล่ะ คุณยายเอาลงกระถางไปหมดแล้ว คุณยายทำเองหรือคะ ต้นไม้ตั้งหลายต้น คุณยายทำไหวได้ยังไง คุณยายน่าจะรอให้หนูกลับมาจากมหาลัยก่อน หนูจะได้ช่วยคุณยายทำด้วย พาริมาออกอาการค้านสุดฤทธิ์ จนคนที่เดินมาใกล้แล้วได้ยินอดที่จะโต้ตอบไม่ได้ ทำไมฉันต้องรอให้เธอกลับมาก่อน ต้นไม้ฉันซื้อมาเอง ฉันจะลงกระถางเมื่อไหร่ก็เรื่องของฉันสิ พาริมาทำคอย่น เมื่อหันไปเผชิญกับเจ้าของเสียง แม้แววตาของหญิงชราไม่ได้ส่อแววว่าจริงจัง หากติดอารมณ์ขันเสียด้วยซ้ำ แต่หล่อนก็รู้สึกกริ่งเกรงอยู่ดี โทษฐานที่ทำให้หญิงชราเข้าใจผิดว่าหล่อนสำคัญตนมากไป หนูกลัวคุณยายเหนื่อยค่ะ วันนี้พอเรียนเสร็จ หนูก็รีบกลับมาบ้าน เพราะจะช่วยคุณยายปลูกต้นไม้ งั้นก็ดี ฉันปลูกลงในกระถางเสร็จแล้ว แต่ถ้าเธออยากจะทำด้วย ก็ช่วยขนกระถางทุกใบไปไว้ที่บ้านโน้นก็แล้วกัน บ้านโน้น คือบ้านหลังไหน พริมาเองก็ไม่รู้ หล่อนกำลังงุนงง เพราะคนพูดไม่ได้ระบุชัดเจน แถมไม่ได้ชี้บอกทิศทางด้วย บ้านหลังไหนคะ บ้านของลูกชายฉัน เจ้าของคำสั่งเดินจากไปแล้ว แถมพิมพ์ใจก็หายไปด้วย ปล่อยให้คนรับคำสั่งยืนกระพริบตาอยู่ที่เดิม คำตอบของคุณยายจิราไม่ได้ทำให้หล่อนกระจ่างขึ้นสักนิด บ้านหลังโน้นเห็นไหม บ้านที่มีหลังคาสีน้ำตาลเข้มเกือบดำนั่นแหละ ลุงนวยซึ่งเป็นคนขับรถช่วยไขปริศนาด้วยการชี้ไปยังบ้านที่มีกำแพงติดกับบ้านหลังที่พริมาพักอาศัย แต่เนื่องจากบ้านทั้งสองหลังมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ดังนั้นหล่อนจึงเห็นบ้านหลังเป้าหมายไม่ชัดอยู่ดี แต่มันก็ช่วยให้หล่อนคลำทางไปได้ แพงต้องเดินออกถนนในซอยเพื่อเข้าทางประตูใหญ่ของบ้านคุณนิก เพราะบ้านทั้งสองหลังยังไม่ทำทางเชื่อม เดี๋ยวลุงจะหารถเข็นช่วยเราขนต้นไม้ไปให้ แต่เราต้องเอากระถางต้นไม้เข้าไปเก็บในบ้านหลังนั้นเองนะ เพราะคุณนิกไม่ชอบให้คนเข้าไปเกะกะ แล้วเขาไม่ว่าหนูหรอ หนูก็เข้าไปเกะกะในบ้านของเขานะ ไม่ว่าหรอก เพราะคุณยายสั่งให้แพงทำนี่นา อีกอย่าง คุณนิกก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วย อ้าว งั้นหนูจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้ยังไง ขอกุญแจจากน้าพิมพ์ของเราสิ เขาถือกุญแจสำรองบ้านคุณนิกอยู่ ขอบคุณมากจ้ะลุง งั้นหนูไปขอกุญแจจากน้าพิมพ์ก่อน แล้วลุงก็อย่าลืมช่วยหนูเข็นกระถางต้นไม้ด้วยนะ เรื่องของเรื่องก็คือ พริมาอยากได้ใครสักคนไปเป็นเพื่อน ถึงลุงนวยจะเข้าไปในบ้านหลังนั้นด้วยกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอเพียงยืนรอหล่อนอยู่ตรงหน้าประตูรั้วบ้านก็พอ แค่นึกภาพบ้านหลังใหญ่ไร้คนอาศัย พริมาก็รู้สึกขยาด เพราะบรรยากาศมันคงวังเวงพิลึก บ้านหลังใหญ่ที่มีหลังคาสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ ซึ่งมีกำแพงติดกับบ้านของคุณยายไม่ได้อับทึบอย่างที่คิด พริมาขนกระถางต้นไม้มาวางเรียงกันในบ้าน ตรงพื้นที่ใกล้กับห้องโถงใหญ่ตามที่พิมพ์ใจบอกไว้ แพงขนกระถางไปวางข้างในบ้านก็พอ พรุ่งนี้แม่บ้านมาทำงานเดี๋ยวเขาจัดการต่อเอง บ้านหลังนั้นมีแม่บ้านด้วยหรือคะ หนูคิดว่าไม่มีคนอยู่เสียอีก แม่บ้านไม่ได้อยู่ประจำ เขามาทำงานให้คุณนิกสัปดาห์ละ3 วัน เขาเป็นคนงานที่บ้านของเพื่อนคุณนิก บ้านหลังที่อยู่ถัดไปจากบ้านคุณนิกนั่นแหละ พวกเขารู้จักกัน ฝากให้ดูแลบ้านกันได้ ประหลาดดี ทำไมลูกชายของคุณยายถึงไม่ให้คนงานที่บ้านมาทำงานให้ เพราะดูแล้วคนงานก็มีเหลือเฟือ พริมาเองก็ไม่ค่อยมีงานให้ทำเป็นชิ้นเป็นอัน มีเพียงวันหยุดเท่านั้นที่หล่อนได้รับใช้คุณยายอย่างใกล้ชิด พอให้รู้สึกว่าตนได้ทำงานคุ้มค่าจ้างอยู่บ้าง พริมาขนกระถางไม้มงคลจำนวน12กระถางจากรถเข็น ที่ลุงนวยเข็นมาส่งถึงหน้าประตูรั้ว เข้ามาวางในบ้านจนครบแล้ว เด็กสาวกวาดสายตามองไปรอบๆ ขณะสะบัดแขนสองข้างอย่างต้องการไล่ความเมื่อยล้า บ้านน่าอยู่จัง บ้านหลังนี้ค่อนข้างโล่งกว้าง มีเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น หากให้ความรู้สึกถึงความพอดี การตกแต่งก็แปลกตากว่าบ้านของคุณยาย เด็กสาวพยายามมองตามผนังบ้าน หวังจะเห็นรูปถ่ายของเจ้าของบ้าน ตามที่เคยเห็นในฉากละคร บ้านของคนรวยมักจะมีภาพถ่ายขนาดใหญ่ติดตามผนัง อย่างเช่นภาพถ่ายวันแต่งงาน หรือภาพถ่ายของครอบครัว หากสำหรับบ้านหลังนี้ แม้พยายามมองหาอย่างไร เด็กสาวก็ไม่เห็นสิ่งที่อยากจะเห็น คุณนิกแต่งงานหรือยัง เขามีครอบครัวหรือเปล่า คำถามผุดขึ้นมาในหัว พริมากำลังนึกว่าถ้าลูกชายของคุณยายแต่งงานแล้ว เขาก็น่าจะมีลูกด้วย ซึ่งลูกของเขาคงน่ารักไม่แพ้หนูน้อยวาตะและมาวิน คุณยายสวย ถึงคุณยายจะอายุมากแล้ว แต่ก็ดูออกว่าสมัยสาวๆต้องสวยมาก ส่วนคุณทับทิมก็เป็นผู้หญิงที่สวยเนียบทั้งตัว คุณนิกก็คงไม่แพ้กัน ได้ยินคุณยายบอกว่าเขาหล่อมากด้วย ถ้าเขามีลูกก็คงน่ารักเหมือนกัน ชักอยากเห็นแล้วสิ พริมายิ้มกับตัวเอง หัวใจของหล่อนพองโต นึกดีใจหากคุณยายมีลูกหลานหลายคน ไม่ใช่คนแก่ที่โดดเดี่ยวอย่างที่เข้าใจในทีแรก เด็กสาวหมุนกายทำท่าจะเดินกลับออกไป เมื่อคิดว่าตนอยู่ในบ้านหลังนี้นานแล้ว หากหางตาแลเห็นบางสิ่งที่วางอยู่บนโต๊ะตัวหนึ่ง ด้วยความอยากรู้ พริมาจึงตรงปรี่ไปหา หล่อนหยิบกรอบรูปขึ้นมาดู ภายในบ้านมีแสงสลัว เพราะหล่อนไม่ได้เปิดไฟสักดวง ทำให้ต้องหยิบมันมาเขม้นมองใกล้ๆ เรียวปากสวยแย้มกว้าง เมื่อเห็นรูปถ่ายของคุณยายที่ดูอ่อนวัยกว่าปัจจุบันหลายปี ในภาพนี้มีผู้หญิงวัยเริ่มสาว ซึ่งมีเค้าหน้าของคุณทับทิมอย่างชัดเจน และยังมีเด็กผู้ชายวัยรุ่นอีกคน คะเนอายุราว 15-16 ปี เขาอยู่ในเครื่องแต่งกายแปลกตา เครื่องแบบนักเรียนโรงเรียนประจำในต่างประเทศนี่นา ตึกเรียนข้างหลังก็ไม่ใช่โรงเรียนในเมืองไทย ว่าแต่เขาเรียนที่ประเทศอะไร ไม่ต้องมีใครบอก พริมาก็รู้ว่านี่คือผู้ชายคนที่หล่อนตามหาด้วย อยากรู้ว่าหน้าตาของเขาเป็นอย่างไร ซึ่งไม่ผิดจากที่คาดไว้เลย พริมาขอยกให้ครอบครัวนี้ เป็นครอบครัวคนหน้าตาดี หน้าตาดีทั้งบ้าน ตั้งแต่คุณยาย คุณทับทิม จนถึงคุณหนูวาตะกับมาวิน แล้วน้าชายอย่างเขาจะหลุดโผไปได้ยังไง เมื่อเห็นรูปถ่ายตอนวัยรุ่นของเขาแล้ว พริมานึกอยากเห็นรูปถ่ายในวัยหนุ่มของเขาด้วย หล่อนกวาดสายตามองกรอบรูปที่วางซ้อนบนโต๊ะทีละชิ้น กระทั่งเจอชิ้นที่หมายตา เด็กสาวรีบคว้ามันขึ้นมาทันที แต่ด้วยไม่ทันระมัดระวัง หล่อนจึงทำให้กรอบรูปอีกชิ้นเลื่อนหลุดจากขอบโต๊ะ เด็กสาวใจหายวาบ รีบคว้ามันไว้ก่อนจะตกสู่พื้น ซึ่งหล่อนทำได้สำเร็จ กรอบรูปชิ้นนั้นอยู่ในมือของหล่อนแล้ว ทว่าเสี้ยววินาทีถัดมา เสียงที่แทรกความเงียบสงัดเข้ามาก็ทำให้หัวใจของพริมากระตุก แครก กรอบรูปที่หล่อนหมายตาซึ่งถือไว้ในมืออีกข้างกลับตกกระทบพื้นแทน พริมาค่อยๆหยิบมันขึ้นมา มันไม่แตกกระจาย แต่มีรอยร้าวไปทั่ว เด็กสาวก็แทบร้องไห้ ทำไงดี ทำไงดี พริมาพร่ำถามตัวเองด้วยความร้อนรน หล่อนหันรีหันขวาง วูบหนึ่งนั้นหล่อนคิดจะทำลายหลักฐาน เอาไปทิ้งดีไหม เด็กสาวก้มมองรูปถ่ายในกรอบรูปที่แตกร้าว หล่อนเห็นผู้ชายหน้าตาหล่อเหลาซึ่งอยู่ในชุดสูทสีขรึม รอยยิ้มละมุนละไมของเขาเข้ากันดีกับแสงแดดอ่อนๆที่สาดเข้ามา หล่อนนึกถึงรูปถ่ายของย่าที่เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของตัวเอง รูปเหล่านั้นมีคุณค่าต่อจิตใจ หากมีเหตุให้มันหายไป หัวใจของหล่อนคงขาดรอนๆ พริมามองคนในกรอบรูปอย่างชั่งใจ ก่อนจะตัดสินใจหย่อนมันลงไปในถุงพลาสติกที่มีเศษดินอยู่ก้นถุงอย่างระมัดระวัง